ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูบินแอนด์ปอนชาแนล
สวัสดีค่ะทุกคน วันที่ 20 กันยายน นอกจากจะเป็นวันเกิดของคุณแม่ราตรีแล้ว ก็ยังมี อีกท่านหนึ่งนะคะ ซึ่ง ไม่มีใครที่ไม่รู้จักบุคคลนี้ ก็คืออาจารย์โซดาน้ำ ปอนได้ยินชื่ออาจารย์โซดาน้ำหลังจาก เมื่อสัก 3 ปีก่อน ได้มีโอกาสฟังเพลงแหล่การเดินทางขององค์ปู่จากช่องขี้เมียง แล้วก็ ตอนนั้นก็ได้ทราบว่าอาจารย์โซดาน้ำเป็นคนแต่ง ก็มีโอกาสได้ฟังเวอร์ชั่นของ อาจารย์โซดาน้ำด้วยในครั้งนั้นนะคะ หลังจากงานฉลององค์ปู่ครั้งแรก ที่จำปาดง วันที่ 10 มกราคม 2566 ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ฉลองที่ จำปาดงนะคะ เป็นงานบวงสรวง คือปอนอาจจะดู จากช่องอาจารย์พีรชาติไลฟ์สดนะคะ แล้วก็ตอนนั้นอาจารย์ก็ได้ถ่ายรูปกับคนคนหนึ่ง ซึ่งก็ทราบว่าก็คืออาจารย์โซดาน้ำ นั่นเองนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้มาฟังจากที่ช่องพี่ปุ้ยด้วยว่าอาจารย์ก็ได้ไปร่วมงานฉลององค์ปู่ แล้วก็ หลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสทักทายกันตามช่องต่างๆนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นไม่นานช่องหมูบินแอนปอนก็ได้ ตัดสินใจที่จะทำ คลิป เกี่ยวกับประวัติองค์ปู่ ปาริจิตนาคราชนะคะ ปอนก็ ทำจนมาถึง EP ที่ มีการย้ายองค์ปู่ ก็เลยได้ ทักไปขออนุญาต อาจารย์โซดาน้ำ นำเพลงแหล่ที่ท่านแต่งเนี่ย เอามาประกอบ ในคลิปย้ายองค์ปู่นะคะ หลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสคุยกันมากขึ้น เกี่ยวกับเพลงแล้วก็ ดนตรี แล้วก็ อาจารย์ก็ได้แต่งเพลงออกมาให้พวกเราได้ฟัง หลายๆเพลงนะคะ ผลงานของ อาจารย์โซดาน้ำ และอีกครั้งหนึ่งที่ประทับใจก็คือ งานองค์ฉลององค์ปู่นะคะ งานบวงสรวงครั้งที่2ที่จัดขึ้นที่จำปาดง ในวันที่ 10 ธันวาคม 2566 ครั้งนี้นะคะ อาจารย์ก็ได้มีโอกาสร้องเพลงแหล่ การเดินทางขององค์ปู่ปาริจิตสดๆในงานนะคะ ก็ได้ประทับใจ ตั้งแต่ตอนร้อง แล้วก็หลังจากท่านอาจารย์ร้องเสร็จ ตอนนั้นจำได้ว่าทุกคนลุงรวมถึงทุกคนก็ได้เสียน้ำตา ได้ซาบซึ้งในบทกลอนที่อาจารย์ได้แต่งนะคะ แล้วก็ อีกภาพหนึ่งที่ปอนจำได้นะคะ ก็คือ อาจารย์โซดาน้ำก็ได้เข้าไปสวมกอด ให้กำลังใจลุงนะ ซึ่งเป็นภาพที่ ประทับใจมากค่ะ
ก็เป็นความรู้สึกนะครับด้วยรักและผูกพันนะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยแรงรักแรงศรัทธานะครับองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนพี่น้อง FC จากทั่วมุมโลกนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวของการต่อสู้ลุงพลต่อสู้ในรูปแบบ เป็นรูปธรรมส่วนองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับก็เป็นการต่อสู้แบบนามธรรมการเดินทาง จากกกอกสู่จำปาดงอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้ถ่ายทอดเรียงร้อยนะครับเป็น บทกลอนและเพลงแหล่จากอาจารย์โซดาน้ำครับ
และ ในงานบวงสรวงองค์ปู่ครั้งล่าสุดนะคะ ครั้งที่3ที่จำปาดง ก็คือเมื่อปีที่แล้ววันที่ 10 ธันวาคม 2567 ก็ได้มีการจัดทำ The Musical เรื่องการเดินทางขององค์ปู่ปาริจิตนาคราช ในบางส่วนของการแสดงก็ได้นำบทกลอน ของ ท่านอาจารย์โซดาน้ำเนี่ยมาขับเสภาประกอบการแสดงในครั้งนี้ด้วย นะคะทำให้การแสดงสมบูรณ์ยิ่งขึ้น
คำต่อหม้อ ต่อทาน อย่างมันเหมาะ ลำตัวเลาะเลื่อยตาม งาม สง่า ก็ปรากฏ ให้เห็น เป็นนาคา 22ว่าประทับคู่ภูเหล็ก ไฟ วันละเล็ก ละน้อย คอยประดิษฐ์ งามวิจิตรจับตา จะหา ใน ชายเกรียงกรีด ปูนปั้น อย่างมั่นใจ จนล่วงไป ไกล เสร็จ สำเร็จเน กา เหลือแค่เพียงลงสี ก็ มีเหตุ พวกผีเปรตระยะ มาก เมื่อท้องฟ้า มืดมน อนธการ ยักษ์หัวล้านก็เผยกายที่ท้าย ดง มันข่มขู่เทพรักษ์จนปากสั่น เลยลนลานทำตามความ ประสงค์ ต้องแบกป้าย เขตป่ามาปักลง ที่ข้างองค์ปู่ทันในทันที ครั้นเลิกยามมาเยือนจึงเคลื่อนย้าย ลั่นของชัยขบวนจัด ไม่ขัด เขิน พาเสียนปู ออกนำแล้วดำเนิน หลายคนเดินเยื้องยอง ประคอง ไป เอ่ย ลบล้างคำส่อเสียดและเหยียด ยาม มุ่งทำตามความฝัน อันสูงส่ง ถึงสักทีบ้านป่าจำปาดง 5 ทุ่มตรงพอดีถึงที่ นา ความมานะ เป็นเลิศจึงเกิดผล ให้ลุงพลสมมาตรปรารถนา เหมือนมีแสง แห่งธรรม มานำพา สู่ทุ่งนาแดนดินแผ่นดิน ทอง
ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์โซดาน้ำ สำหรับผลงานที่ได้แต่งออกมาให้ FC ได้รับชมรับฟังนะคะ ก็หวังอย่างยิ่งว่า คงจะ ได้แต่งผลงาน ดีๆออกมาให้พวกเราได้รับชมรับฟังกันอีกนะคะ และเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิด ปอนก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมทั้ง บารมีองค์ปู่ปาริจิตนาคราช จงดลบันดาลให้อาจารย์โซดาน้ำและครอบครัว มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็อยู่เป็นกำลังใจให้ลุงป้าและองค์ปู่ตลอดไปนะคะ รักและเคารพพี่โซดาน้ำ ผู้ชายอบอุ่นคนนี้เสมอ ขอบคุณมากค่ะ
ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร